สบายดีสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์มื้อนี้เฮาสิพาไปเก็บหมากเตย เอาไปต้มเนาะพี่น้องเห็นเพิ่นว่าหมากเตยเป็นยาดีเนาะแล้วก็สิพาชมถงเข่าเพิ่นพร้อมมื้อนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านไผ่ เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะ หมากเตยกับบ้านก็เอิ้นหมากเกตอะไรเนาะเตยน้ำนะพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่ปกติข้อยเห็นแถวนี้หลายเขาเลยสิมาเก็บเอา อันนี้บ่ อ่างน้ำ เบิ่งเข่ากับเจ้าแถวนี้งามงาม แดดพี่น้อง แดดแดด อันนี้ สามโมงแรงอันนี้ เป็นบรรยากาศยามแรง อยู่ที่ทงหน้าบ้านไผ่เมืองจำพรเนาะ เมื่อนี้กับวันพฤหัสวันที่สี่เดือนเก้าเนาะพี่น้อง ไปกับบอลาวแล้วก็น้องแพรว
สบายดีพี่น้อง
น้องแพรวลูกเอื้อยบอลาวนี่ ไปย่างน้องแพรว เข้ากับเจ้าแถวนี้สังเกต ผ่านต้น ตาลต้นไปเห็นบ่พี่น้องเรื่องอยู่ กำลังจะสุกแล้ว เพราะว่าแถวนี้น้ำบ่ค่อยบกแล้วมันก็งามพร้อมเพราะว่าช่วงนั้นเพิ่นปลูกหมากพริกหลายๆแหละแถวนี้นะ ปลากระเจ้านี่หลายเลยปลากระเจ้า เลี้ยงไว้ วันชินบ่มันนี่ หมักปุ้งกิ่วบ่ หมักปุ้งกิ่วเนาะ แดงอยู่นี่เบิ่งที่ซิมเบิ่ง แซ่บบ่ รสชาติหวาน คือหมักน้ำเต้า หรือว่าหมักตำปรุงบ้านข่อยเอิ้นเนาะคือกัน แถวนี้มีแต่กกไม้ใหญ่ๆเนาะ
ผลไม้ป่ากลางฤดู
เมื่ออื่นน่าจะเป็นวันผ่าเพราะว่าเมื่อนี้เพิ่นตีกองแรง ปุยปุยอยู่ ผู้เด้แต่เก่าข่อยเห็นแถวน่ะ
ตัวไหน
พุ่นทางเทิงพุ่น ทางวังสะพานฮะเดฮะเด็กต้นมันฮะ
แนมไปนะ
อืม ฮะเดต้นมัน เบิ่งเข่าก็เจ้าเนี่ยพี่น้อง เหลืองหมดแล้ว แถวนี้มีแต่ถงนาติดติดกัน แถวนี้มีต้นไม้ใหญ่ๆนะ จักหน่อยเขาก็เมื่อแหละ ทีมคำ บ้าน หัวยางกับบ้านไผ่ห่างกันประมาณสิบกว่ากิโลเนาะ ไปมาแป๊บเดียว หรือว่าข้าวเดียวแหละ
ผลไม้
ทั้งหน้าเพิ่นเป็นพายลำล้นแต่ว่าเพิ่นปล่อยน้ำออกเบิดอะไร
ลงไปจะได้
จังหน่อยก็ออกพรรษาแล้วนี่ออกพรรษาแล้วก็ลอยกระทงแล้วบัดนี้
อืมอืม
เราจะทอง
ลอยกระทงลอยกระทง
เราทอง น้ำหนูวิ่งเฮา
โอ้ มันลอยอยู่หน้าในวิ่ง
อืม
ไปลอยอยู่ไกลแท้ อืมอืมล่มเด้อ ทางในสิเป็นหมู่บ้านเนาะ เข่าก็เจ้าคือกันกับเข่าหน้าคนนั่นแหละเข่า เตี่ยขาวคือกันเบิด เข่าอันนี้สิออกแข็งๆแน่ พระ นั่น ตีกองครึ่งครึ่งเด้อ เบิ่งสังเกตเพิ่นเข่าเพิ่นแท้น่ะเพียงหลุดเลย หน้ากระจำหน้าหน้ากระเจ้าหน้าเข่าหน้าน้ำ นี่พายน้ำล้นนะ พายน้ำล้น ก็จะบนยังบไดขังเขาจะยังบไดขังน้ำไว้ได้
บ่ได้ปิดนะ
อ่ะนี่ อันนี้เป็นทางหลุม น้ำไหลทักทาด ท้องฟ้าเห็นบ่พี่น้องแจ่มใส โอ้น้ำไหลแห้งเนาะเวลาไหลมาทาง เทียงนา เทียงนาก็จะเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
จักหน่วย
หน่อยเดียวก็พอแล้ว แม่นบ่มาเกตอันนี้
เออก็มาเกตแล้วนะ
ไม่ใช่หมากมัน
อันนี้มามา
ต้องไปตัดนะ ใหญ่แท้นะ
อืม จะมาไงฮะ
แม่นชะบอหมากอันนี้ นี่เด็ก เตยน้ำ แต่บางพื้นที่ก็เอิ้นมาเกต แต่คือบ่เห็นดอกมันเนาะ ฮะ ให้บ่ลาวลงไปตัดให้ สิไปตากแห้งลองให้พ่อเพิ่นต้มกินลองเบิ่งเนาะพี่น้อง เห็นก็เจ้าแซ่ใน อันนั้นหลายหลาย แต่เขาว่าดีตับดียังผู้ใด
บ่แม่น บ่แม่นอันนั้นติ บ่แม่นเตยก็เจ้าเอาไปเฮ็ดนะครับบ่
บ่แม่นเตยนี่แล้วบ่แม่นได้เตยเขาไปตำศาสตร์อันนี้ตำได้บ่นี่
โอ้ก็มาเกตแหล้ว
เออเออนี่แหละเอามา หน้าตาคล้ายๆอันนั้นเนาะ คล้ายๆหมักทุเรียนบ่จ้ะวะ หรือว่าหมักมี่เนาะ
ไม่อยากพูดที่ อยากไหนแท้
บรรยากาศ
ว่ะ
ตอนนี้กำลังเริ่มแดดอ่อนเลย นี่เนาะตอนนี้เราก็ตัดออกมาเป็นถีบร้อยตัดมาลูกหนึ่งเนาะที่จริงก็มีหลายเนาะ
อืม
มีบุอึด
คนตามไปเบิด
นี่ ก็จะไปต้ม ตากแห้งก็ต้มก็จะเป็นตับพี่น้องจังแม่นว่าแม่นดีตับพะนะแต่เขาก็ต้มกินเบิ่งจังหมอสองหมอก็บ่เสียหายหรอกเนาะ เพราะมันเป็นหมากไหม
สิบ่เบื่อบ่
บ่เบื่อดอก หมักเตยโคกอะไรแห้งสิเบื่อเตยโคกเขาจะก็ยังต้ม
เอาอีกบ่
บ่ พอแหละลูกเดียวเนาะ เอาไปต้ม กินลองเบิ่ง คือหมากยังเนาะ งามได้เนาะ คือหมากหนัดเนาะ ปะ
ถือดู
เทียงหน้าเขาเจ้า ตอนนี้เขาก็ได้หมักเตยแล้วเขาก็ชิมือเนาะ ข้าวก็เจ้าแท้นี่ก็งามอยู่ อันนี้คือซีเมนต์ข้าวขึ้นในนาได้นี่ ข้าวกลาง เนาะ เออข้าวกลาง ถ้าข้าวดอพูดเหลืองมาเลย พังเสียงน้ำไหลทึนทึนทึน ให้บอลาวถือให้ ลองต้มเบิ่งนาลาดอก เห็นบางคนเพิ่นก็ว่าว่าดีเนาะ เลยอยากลอง เข่าทางนะ
เดี๋ยวก็ญาติมันหักบ่บ่แซว
ขั้นขึ้นรถจักรนี่คอยบกล้าขึ้นน้ำร่องนี่
อืม
ย่านได้ข่อย ย่านมันหักมาหุ่งกับเจ้าฮะนะกกเก่าเนาะมันหลดดกดก โอ้ วาบโลด
อยู่ในบ้านของย่างก็เห็นอยู่
เห็นยัง
เห็นน้ำหมากเตยนี่นะ
เห็นนะมองใด
เห็นน้ำหมองหน้าก็ได้
เอานี่ดอก ก็
วันนี้มากยังอันนี้
หมดครบ
โอ้
โอ้ยจังมากว่าจังมากนะเดี๋ยวนะแดงๆค่ะ
หมักตาควาย
ตาควายเนี่ยสีแดง
โอ้เมนแล้วหมักตาควายนี่ อืม เมนรี นี่
แดงๆนั่นค่ะ
นี่นี่พี่น้อง โอ้ เป็นตะกินแท้ สีมันนี่
สีมันคือพี่เบื่อนี่แหละ
นี่นี่เห็นว่าโอ้โห อ่ะน่ารักเลย
ย่างย่าง
มังยัก
เบิ่งเนี่ยเข้าคน ไม้จะหน่อยนี่เกี่ยวทั้งนั้นเจ้าว่าเกี่ยวเลย
เออหน้าตรงนี้มัน
คือเป็นตอเพืองไปเลย
หน้าตรงนี้มันซุกไว้แล้วจะใส่เขา
บ่สุกไว้สิไปใช้เขาเลยกับเจ้าอัน อันนั้น
จะไพ่นะ
อืม ก็มีลายสีแถวๆ น้าน้ำเขาเจ้ามันบ่ได้แห้งเนาะ มันก็สุกไว้แหละเขา โอ้ เคียบมันก็คือน้อยนะมันสุกเลย แต่เขือปุ้งปะงังเนาะ
คำพูว่าเฉียบแต่ว่าเฉียบมันน้อยนาลงลงกับตา คนงานเอ้ยเอาไปเอาไป
โอ้มาเขียบ
เตย
มาเขียบ
มีคนเอา
โอ้โอ้สิชนไม้น้องก็เจ้า
เออต้มกินเออหมากชุบหมากชุบกันหรอ
ห้ามหมักชุบโอ้ผม
หอดบ้านเลยได้บัดนี้
อย่างนี้
เฮือนก็จะ
ตุ๊กตางูดิเดิน
หมู่บ้านเพิ่น หมากเตยในไส หมากทุเรียน
ทุเรียน ดา
หมากทุเรียน
พอเถาลาวเอามากินลูกหมากทุเรียนค่ะพอเถาลาว
โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็เข้ามาฮอดหมู่บ้านเพิ่นไปทีบร้อยสำหรับคลิปนี้เขาก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำนี้เนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเขาเนาะพี่น้องพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดี